สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องแกะแบบนะฮะ วันนี้ก็เราจะมาสอนในเรื่องของการทำ Multimedia Transparency นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือการทำ Multimedia เฉยๆใส่ลงไปใน Surface หรือใน Layer ที่เราแยกกันไว้นะครับ หลายคนก็คงจะสงสัยว่า เอ้ยแล้วไอตัว Multimedia Transparency เนี่ยมันจะใช้ยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ โอเค อย่างแรกเลยที่ต้องเตรียมก็คือ ก็จะมีโมเดลหลักๆ ที่เราต้องการที่จะใส่ใช่ไหมครับ กับอย่างที่ 2 คือ เราต้องมี layer อีกขึ้นมา1 layer ก่อน ที่จะใส่ตัว มัลติมีเดียเข้าไปนะครับ แล้วต่อมาก็คือเราต้องเตรียมตัววิดีโอไว้นะครับ ซึ่งตัววิดีโอเนี่ย ผมได้เตรียมไว้แล้ว ก็โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นะครับ ก็จะเป็นรูปไฟนะฮะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อไปโหลดมาเล่นกันนะครับ คราวนี้กลับมาที่ D5 สิ่งที่ขาดอยู่ตอนนี้ก็คืออะไร ก็คือตัว layer ที่จะนำมาใส่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรมตัวโมเดลเราก่อน จากนั้นก็สร้างมาอีก1 layer ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กด reload นะครับ หลังจากที่เราใส่ตัว แผ่นอะไรบางอย่างเข้ามานะครับ หรือว่าตัว Object อะไรก็ตามที่เราต้องการที่จะ ทำ matte นะครับ ให้เป็นตัว transparency นะครับ ต่อมาเนี่ย ผมก็จะดูด layer มันขึ้นมานะครับ เหมือนคลิปครั้งที่แล้วเลยทำเหมือนกันทุกอย่างเลย นะครับ ดูขึ้นมาปุ๊บ เราเลือกตรงด้านขวานะครับ ตรง inspector เนี่ย แล้วก็กดปรับที่ตัว material template นะครับ ให้เป็นตัว multimedia จากนั้นเนี่ย ตรง video image ตรงนี้ ก็ให้เราเลือก ที่ background ที่เราเซฟไว้นะครับ กดขึ้นมา ปุ๊บ โอเค ตอนนี้ ตัว คลิปที่เราเอามาเนี่ย background มันเป็นสีดำอยู่ใช่ไหมครับ ครั้งก่อนก็คือจะจบคลิปที่ตรงนี้เลย แต่ครั้งนี้เนี่ย เราก็จะปรับตัว ไม่ใช่ เราจะกดที่ transparency นะครับ จากนั้นเนี่ยปรับ transparency ให้สูงที่สุด เรียบร้อยครับ background ก็จะหายไป คราวนี้เนี่ยคุณภาพของไฟล์นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ ตัววิดีโอที่เราเอามานะครับ อันนี้คลิปผมที่เอามามันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วเราก็ปรับตัว intensity ได้ว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ บางคนอาจจะถามว่า เออทำไมต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ทำไมไม่ถึงไม่ใช้ตัว asset ที่เขามีไว้ให้แล้วเป็นตัวไฟตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองวางข้างกันดูเลย ว่าจะแตกต่างกันไหม ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเราคลิปมาเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้เป็นคลิปแบบไหน อาจจะไม่ใช่คลิปไฟก็ได้นะ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่มันก็จะเห็นว่ามันจะมีความสโลว์มันจะมีความอะไรของมัน มากกว่าที่มันมีอยู่ในตัวโปรแกรมนะครับ หรือว่าคนอื่นเนี่ย คิดเห็นกันยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู มาแชร์ด้วยกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ Multimedia Transparency สวัสดีครับ